ฤดูที่สดใสมาถึงแล้ว ตลอดชีวิตของเรา เราผ่านเข้าสู่หลากหลายฤดู บางฤดูก็ยากลำบากกว่าฤดูอื่นๆ บางครั้งอาจนำเราไปสู่ความสงสัยว่า ฤดูที่สดใสจะกลับมาอีกหรือไม่ มันคล้ายกับทุ่งหญ้าในช่วงที่สวยที่สุด ผึ้งและผีเสื้อกำลังบินออกมา นกต่างพากันร้องเพลง มองไปทางไหนก็มีชีวิตชีวาไปหมด แต่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ทุกอย่างก็ดูนิ่งเฉยและแห้งผากด้วยความร้อน เช่น ในฤดูร้อน ทุ่งหญ้าเดียวกันนี้เริ่มแห้งแล้ง ต้นหญ้าเหลืองซีดไปหมด คุณกำลังอยู่ในฤดูกาลที่ดูเหมือนทุกอย่างตาย หรือหยุดนิ่งอยู่หรือไม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฤดูกาลใด คุณไม่ได้อยู่คนเดียว พระเยซูตรัสว่า และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 และพระเจ้าทรงประสงค์ให้คุณก้าวเข้าสู่ฤดูแห่งชีวิต ฤดูที่คุณจะออกผลดี ผลที่ดีสำหรับตัวคุณเอง พระเจ้าและคนรอบข้าง เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น สดุดีบทที่ 1 ข้อ 3 ฉันขอประกาศเหนือชีวิตของคุณว่า ฤดูใบไม้ผลิอยู่แค่เอื้อมเท่านั้น ไม่ไกลเลย เมื่อถึงเวลาคุณจะได้สัมผัสฤดูใบไม้ผลิของพระเจ้า พระเจ้าทรงต้องการให้คุณก้าวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ รอคอยด้วยความไว้วางใจและความอดทน พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทรงกระทำการอยู่ หากคุณรู้สึกว่าอยู่ในฤดูร้อนอยู่ในตอนนี้ ฉันขอหนุนใจให้คุณร้องและประกาศออกไปว่า ฤดูกาลใหม่ของพระเจ้ากำลังมาถึง คุณคือการอัศจรรย์